วัดบ้านนาขนัน สว่างอารมณ์ ตำบลแก้งเหนือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดเก่าแก่ที่ยังไม่มีเมรุเผาศพ เหตุนั้นในวันนี้จึงจะมาบอกข่าวแจ้งบุญ เพื่อสาธุชนทั้งหลายปรารถนาอยากร่วมทำบุญในส่วนที่เป็นเมรุเผาศพในครั้งนี้ เพื่อที่จะได้สงเคราะห์อนุเคราะห์คนทุกข์คนยากในยามพลัดพราก การทำบุญนั้นวันนี้ขอเริ่มต้นที่เจ้าภาพละ 9 บาท หรือจะมากกว่านั้นตามกำลังศรัทธา สามารถที่จะร่วมบุญโอนเข้าที่บัญชีธนาคาร ธ.ก.ส. เลขที่บัญชี 015 502 987 815 ชื่อวัดบ้านนาขนัน วงเล็บสว่างอารมณ์ หากว่าโอนแล้วสามารถแจ้งสลิปมาที่ Facebook หรือเพจหรือ YouTube ที่ลงประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ บุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้นจากการทำบุญในครั้งนี้ และคุณพระศรีรัตนตรัยจงมาเป็นผลเป็นพร ให้เจ้าภาพทุกคนเจริญในอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ โชคลาภร่ำรวยมั่งมีศรีสุขเจริญในหน้าที่การงาน เกิดภพหนึ่งชาติใดคำว่าไม่มีขออย่าได้ยิน ขออย่าได้เจ็บได้จน มีแต่ผลสำเร็จในชีวิต และขอให้ทุกท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาสให้ทานรักษาศีล ได้เจริญสมาธิภาวนา มีศีลดีสมาธิดีปัญญาดี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จได้ง่ายๆ ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อตลอดไป ด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ